จบข่าวแล้วนะครับ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องฮักหลาย My Lady เป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ สุโขปุญญสะอุจโย การสร้างความดีนำสุขมาให้
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับ พาไปดูภาพของหมอกควันหนาทึบที่ปกคลุมหลายพื้นที่ในกรุงปักกิ่งของจีนครับ หลังจากเผชิญกับพายุฝุ่นพัดกระหน่ำอย่างหนักเมื่อวานนี้นะครับ
โดยค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พุ่งสูงขึ้นนะคะ จนทำให้หลายพื้นที่มีทัศนวิสัยย่ำแย่ ทางการกรุงปักกิ่งต้องใช้มาตรการเข้มค่ะ อย่างเช่นการจำกัดปริมาณรถปล่อยควันไอเสีย และย้ายโรงงานถ่านหินออกไปยังพื้นที่ชนบท เพื่อให้คุณภาพอากาศดีขึ้นนะคะ ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับจ้า